ได้เวลาสอบแล้วสินะ
จะสอบแล้วเหรอ ยังอ่านไม่เข้าใจเลย
นายภูริศพร้อมที่จะสอบหรือยัง
ไม่พร้อมเลยอาจารย์ ผมอ่านไม่ทันแล้ว
อาจารย์จะช่วยภูริศเอง ตามอาจารย์มา นี่คือห้องลับที่จะช่วยภูริศทำข้อสอบได้ นี่ชื่อว่าห้องนาฬิกาทราย
โห อาจารย์ ทำไมห้องมันมืดอย่างนี้ นี่มันห้องเก็บของชัดๆ
ที่ห้องมันมืดแบบนี้ก็เพื่อที่จะสร้างสมาธิให้กับคนที่กำลังตั้งใจอ่านหนังสือ
อาจารย์ครับ แต่ตอนนี้ทุกคนเข้าห้องสอบแล้วนะครับ ไม่มีเวลาจะมานั่งอ่านแล้วครับ
นี่แหละความลับของห้องนี้ เวลาในห้องนี้จะช้ากว่าเวลาของข้างนอกมาก1 วันของที่นี่เท่ากับ1 ปีของข้างนอก
อาจารย์ทำไมประตูล็อกอะอาจารย์ล็อกผมเหรอ
อาจารย์ไม่ได้ล็อกแต่มันเป็นกฎของที่นี่การจะออกจากห้องนี้ได้ผู้ริต้องทำข้อสอบที่ตั้งอยู่ตรงหน้าซึ่งเป็นวิชาที่ภูริกำลังจะสอบให้ได้100 คะแนนเต็มเท่านั้น
อาจารย์ผมจะทำไปได้ยังไง แล้วถ้าทำไม่ได้ ผมก็ต้องติดอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล
วิชาฟิสิกส์มีโจทย์ข้อกา50 ข้อ และข้อเขียน5 ข้อ มีเวลา2 ชั่วโมง เอ๊ะนายภูริศไม่มาสอบเหรอ ถ้ายังไม่มาตอนนี้จะไม่ให้เข้าห้องสอบแล้วนะ
อาจารย์ครับ ผมยืนเก๊กมา 5 นาทีแล้วนะ ผมทำข้อสอบเสร็จแล้วครับอาจารย์ ข้อกา50 ข้อ ข้อเขียน 5 ข้อ ผมทำเสร็จแล้วครับ
เป็นไปไม่ได้เธอเพิ่งจะเสียข้อสอบไปเองนะ
พอดีผมอ่านมาทั้งอาทิตย์แล้วนะ ถ้างั้นผมขอตัวไปอ่านวิชาต่อไปนะครับ ดีล่ะ ถ้าทำแบบนี้ได้กับทุกวิชา ฉันก็จะได้100 คะแนนเต็มในทุกวิชา นี่เธอมาอยู่ห้องนี้ได้ยังไงน่ะ
แล้วเธอเดินมาห้องนี้ทำไมล่ะ